ก็นะครับผมก็ว่าจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันฮะ คือวันนี้เนี่ยเกมมันเปิดนะครับที่ท่านคุมเครืออยู่เนี่ยเมื่อก่อนสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าข้างอามาตย์ฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย อามาตย์หมดศักยภาพฮะต้องบอกตรงๆว่าอเมริกาก็ประเมินแล้วว่าการเจรจานะครับธุรกิจนะครับเจรจาเรื่องแหล่งน้ำมันหรือทรัพยากรทางธรรมชาติทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้นะครับที่สหรัฐจะมาลงทุนนะครับ เปลี่ยนเป็นฝ่ายอยู่ฝ่ายประชาชนนะครับอเมริกาเองแต่ก่อนเนี่ยนะครับยืนอยู่เคียงข้างเนี่ยอามาตย์มาตลอดนะครับสนับสนุนอามาตย์มาตลอดนะครับก็คือให้เงินทุนสนับสนุน อามาตย์แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำขึ้นมานะครับส่วนมากอเมริกาจะอยู่เบื้องหลังนะครับอยู่เบื้องหลัง ของความเป็นไทยนี่แหละฮะโดยที่พวกท่านทั้งหลายไม่รู้ตัวนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันนะครับแหล่งทรัพยากรโดยเฉพาะแร่ยูเรเนียมนะครับซึ่งมีแหล่งอยู่ในประเทศที่ติดกันนะครับก็คือกัมพูชากับประเทศไทยเนี่ยมีแร่จำนวนนี้อยู่เป็นจำนวนมากซึ่งหายากที่สุดนะครับกิโลนึงเนี่ยนะครับแต่ละกิโลเนี่ยนะครับขึ้นหลักพันล้านกันแหละฮะนะครับกิโลนึงเนี่ยนะฮะไม่ใช่เล่นๆเลยฮะคือซึ่งมันหายากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแหล่งที่มีอยู่เนี่ยนะครับใครก็อยากครอบครองครับแต่ว่าประเทศไทยโชคดีที่มีแหล่งแร่อย่างนี้อยู่อามาตย์เนี่ยซึ่งพยายามที่จะค้นหาพยายามที่จะเอาแร่เนี่ยมาครอบครองนะครับแต่ในที่สุดเนี่ยเจรจาไม่ได้อเมริกาก็นะครับมายืนอยู่เคียงข้างนะครับประชาชนนะครับโดย ขอเปิดการเจรจากับพันตำรวจโทดร.ทักษิณนะครับอันนี้คือในระดับลึกที่ประเทศไทยเป็นอยู่ขณะนี้นะครับการที่อเมริกาให้พันตำรวจโทดร.ทักษิณเข้าไปนั้นเป็นการถีบหน้าอามาตย์นะครับยังไม่พอนะครับเป็นการถีบหน้าอามาตย์ ยังเป็นการถีบหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ชนิดที่เรียกง่ายๆว่าจมดินฮะต้องใช้คำว่าจมดินนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย สภาวะของการเชิญเนี่ยต่างกัน นะครับอเมริกาเนี่ยการที่พันตำรวจโทดร.ทักษิณเข้าไปเนี่ย มันเป็นการเชื้อเชิญของอเมริกาไกลๆครับนั่นบ่งบอกถึงว่า อเมริกายอมที่จะคุยครับณวันนี้เนี่ยความมั่นใจมาแล้วนะครับเมื่ออเมริกามั่นใจในแนวทางนะครับที่จะพัฒนาประเทศและก็ร่วมพัฒนาประเทศนะครับในการส่งเสริมการลงทุนต่างๆเนี่ยอเมริการู้ว่าถ้ามาเปิดตลาดที่ประเทศไทย นะครับโดยเฉพาะนะครับที่จะมีประชาคมอาเซียนขึ้นมาเนี่ยนะครับไอ้เรื่องนี้สำคัญครับเพราะว่าไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับจีนก็มองไทยว่าเป็นศูนย์กลางเหมือนกัน มหาอำนาจสองประเทศนะครับกำลังต่อรองกัน นะครับใครยืนอยู่เคียงข้างประชาชนใครมีอำนาจที่สุดวันนี้เนี่ยมันเปิดเผยให้เห็นเลยฮะนั่นเท่ากับว่าพันตำรวจโทดร.ทักษิณมีอำนาจนะครับอย่างมากในประเทศไทยนะครับมีอิทธิพลอย่างมากครับเพราะเป็นตัวแทนของประชาชน อเมริกาก็ประเมินแล้วว่าขืนดึงดันอยู่ข้างอำมาตย์ต่อไป มีแต่เสียประโยชน์มีแต่จะทำให้พังตัวเองและตัวเองจะพลอยเสียผลประโยชน์ไปด้วยนะครับจึงเลือกที่จะเจรจากับพันตำรวจโทดร.ทักษิณเพราะเห็นแววแล้วว่าการที่ประชาชนออกมาขนาดนี้ประชาชนทำขนาดนี้นะครับไม่มีทางที่จะ ระบบเนี่ยมันเปลี่ยนแน่เหมือนอเมริกาเปลี่ยนนั่นแหละฮะ เหมือนอเมริกาที่เปลี่ยนตัวเอง แล้วก็วันนี้เนี่ยเมื่อเป็นแบบนี้อเมริกาก็มองเห็นประชาชนว่าประชาชนมีศักยภาพคือทุกประเทศเนี่ยฮะเราต้องเข้าใจว่ามันไม่มีความจริงใจกันนะตอแหลกันทุกประเทศเหรอฮะ ประเทศไทยก็ตอแหลครับ เราคุยกันแบบตอแหลเพราะว่าทุกคนต้องการหวังผลประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้นฮะ นั่นคือคำว่าผลประโยชน์ครับประเทศไทยก็ต้องการหวังผลประโยชน์ฮะต้องการดึงนักลงทุนเข้ามาอเมริกาก็หวังที่จะมาครอบครองก็หวังที่จะมาไม่ใช่ครอบครองฮะหวังที่จะมาขอประโยชน์จากประเทศไทยซึ่งตัวเองไม่มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติแต่ประเทศไทยมีไม่ว่าจะเรื่องน้ำมันไม่ว่าจะเรื่องแร่เรื่องทองคำ ที่ พวกเราเป็น วันนี้มีพี่สาวท่านหนึ่งนะครับเรียกคุณป้าแล้วกันนะฮะก็โทรมาคุยกัน ทำไมแหล่งน้ำมันในประเทศ ในแถบตะวันออกกลางเนี่ยมันถึงมีแหล่งน้ำมันเยอะทุกคนประเมินแบบนั้นฮะ ท่านอย่าลืมว่าทะเลทรายที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยฮะ แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นป่านะครับ แล้วมันเกิดนะครับอุกาบาตพูดได้ง่ายนะครับ จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับทะเลทรายเนี่ยมันเป็นผืนทั้งผืนเนี่ย นะครับมันเป็นป่านะครับ พอถูกนะครับอุกาบาตเนี่ยความร้อนสูงเนี่ยนะครับ ชนโลกนะครับทำให้ป่าเนี่ยแล้วก็รวมทั้งไดโนเสาร์เนี่ย ตาย นะครับแล้วก็สูญพันธุ์แล้วก็พูดง่ายๆความร้อนของอุกาบาตที่มากระทบโลกเนี่ยเกิดไฟไหม้แล้วก็เกิดความร้อนระอุขึ้นเนี่ยนะฮะทำให้ที่บริเวณแถบทะเลทรายเนี่ยเป็นทะเลทรายนะครับแต่ว่าใต้พื้นดินน่ะมันเป็นแหล่งสะสมฟอสซิลมันทับถมทับถมทับถมจนเกิดก๊าซทำปฏิกิริยากันจนเกิดแหล่งน้ำมันนั่นแหละฮะ ทีนี้นั่นคืออเมริกาไอ้นั่นคือตะวันออกกลางแต่พอมาย้อนมาถึงประเทศไทยฮะประเทศไทยเนี่ยเป็นเขตร้อนชื้นซึ่งปกติแล้วประเทศแถบตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านฟอสซิลอย่างมาก ใต้ดินลงไปเนี่ยที่เรามองไม่เห็นซึ่งมันทับถมทับถมทับถมสลับสับเปลี่ยนกันนะครับเป็นหลายล้านปีนะครับตั้งแต่โลกเกิดมาเนี่ยแหล่งน้ำมันมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆนะ คือการสะสมของฟอสซิลมันก็เพิ่มแหล่งน้ำมันฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทั่วโลกเขาพิสูจน์แล้วก็เห็นแล้วว่า ตรงไหนเนี่ยมีการสะสมของซากฟอสซิลมากที่สุด ซากฟอสซิลนี่หมายความว่าอะไรฮะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยฮะ เมื่อตายไปนะครับทำปฏิกิริยานะครับเคมีกันเนี่ยแล้วสลายกลายเป็นน้ำมัน นั่นแหละฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าซากฟอสซิลเกิดจากฟอสซิลการสะสมของฟอสซิลนะฮะ เมื่อเกิดสะสมของฟอสซิลเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็กลายเป็นน้ำมัน น้ำมันที่พวกเราเอามาใช้กันอยู่นี่แหละฮะนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกามองเห็นแล้วว่าประเทศไทยเป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากแล้วใช้ยังไงก็คงจะนะครับภายใน300ถึง500ปีเนี่ย นะครับแหล่งน้ำมันใต้โลกนะครับโดยเฉพาะในแผ่นผืนแผ่นดินไทยเนี่ยระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเนี่ย หมดยากมากนะครับไม่ต่ำกว่า500ปีเขาคำนวณแล้วครับว่ามันมหาศาลอย่างมากครับ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่ามีการแอบไปเจรจานะครับระหว่างนะครับสุเทพเทือกสุบรรณ ที่สมเด็จฮุนเซนท่านเอามาเปิดเผยนั่นแหละครับคือ การไปเจรจาคือสุเทพเทือกสุบรรณไปเจรจาแทนฮะ ไปเจรจาแทนจริงๆสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยเป็นการเจรจาตอนนั้นระหว่างอำมาตย์ให้ไปเจรจา ผสมโรงกับอเมริกา นะครับเปิดไฟเขียวให้ไปเจรจาแต่สิ่งหนึ่งซึ่ง เราเห็นความเป็นสามิตรของพันตำรวจโทดร.ทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะครับสมเด็จฮุนเซนก็เอาแผนที่สุเทพเทือกสุบรรณบินด่วนไปนะครับกับตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ พลเอกอะไรผมจำไม่ได้ผมไม่ค่อยจะจำชื่อเท่าไหร่ฮะนะครับเพราะว่าเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติด้วยนะ ก็ ไปเจรจาลับกับสมเด็จฮุนเซนนะฮะสมเด็จฮุนเซนเขาก็เปิดให้เจรจาแล้วก็คุยฮะ สุดท้ายสมเด็จฮุนเซนก็เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยว่ามีการเดินทางไปจริง แล้วเดินทางไปอย่างความลับนั่นหมายความว่าการเจรจาเรื่องผลประโยชน์มหาศาลนะครับที่อเมริกานะครับส่งสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยไปเจรจาไม่ได้ผลฮะสมเด็จฮุนเซนไม่เอา ไม่คุย แหล่งน้ำมันที่ติดเขตระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาน้ำมันมากมายมหาศาลเหลือเกินฮะแค่แหล่งนี้แหล่งเดียวถ้าแค่บริษัทอเมริกามาลงทุนในการถลุงในการ เอาน้ำมันขึ้นมาเนี่ยมันก็มากมายมหาศาลแล้วครับนะครับได้สัมปทานนี่รวยไม่รู้จะรวยยังไงเลยฮะนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อเจรจาไม่สำเร็จสมเด็จฮุนเซนไม่สมประสงค์นะครับเพราะว่าเป็นสหมิตรกับพันตำรวจโทดร.ทักษิณการเจรจาล้มเหลวฮะ จะส่งเทียบเชิญไปเจรจากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่สำเร็จฮะจนในที่สุดนะครับอเมริกาขอนะครับให้นางฮิลลารีเข้ามานะครับมาเจรจาแล้วก็มาไกล่เกลี่ยนะครับที่มีการประชุมลับนะครับเฉพาะนะครับที่อเมริกาไปเปิดการประชุมที่ประเทศกัมพูชาแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีของเราไปด้วยนะครับในช่วงที่บรรยากาศของเกิดการปฏิวัติโครกุ่นขนาดนั้น วันนี้อเมริกาก็มองเห็นแล้วว่าคนที่จะเจรจาได้ นะครับอันนี้ต้องขอบคุณสมเด็จฮุนเซนนะ อเมริกาจะเจรจาได้ก็ต่อเมื่อต้องผ่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณก็ต้องมาคุยกับพันตำรวจโทดร.ทักษิณ การต่อรองก็คือว่าคุณจำเป็นที่จะต้องทิ้งอมาตย์ ถ้าเกิดคุณอยู่กับอมาตย์เราก็ไม่เอาเราก็ไม่เจรจาแต่วันนี้เมื่ออเมริกาเปิดการเจรจา นะครับกับประเทศไทยเชิญพันตำรวจโทดร.ทักษิณเข้าไปพูดคุยแล้วเนี่ยนะครับอันนี้มันเป็นการเมือง ระดับโลกแล้วฮะ แค่อเมริกาเปิดแล้วก็ขอเจรจากับพันตำรวจโทดร.ทักษิณนั่นหมายความว่าอามาตย์หมดความหมายแล้วฮะอามาตย์ไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นแล้วฮะ ต่อไปนี้นะครับโลกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปฮะเปลี่ยนสภาพไปทันทีแล้วประเทศไทยจะเปลี่ยนทันทีฮะ จะเปลี่ยนไปสู่อีกยุคหนึ่งยุคสมัยถ้าในสมัยก่อนเนี่ยที่เขาเรียกกันนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในยุคของนารีขี่ม้าขาว ความรุ่งเรืองที่จะเกิดขึ้นเกิดจากการเจรจา คุณยิ่งลักษณ์ทำหน้าที่ของคุณยิ่งลักษณ์ไป พันตำรวจโทดร.ทักษิณทำหน้าที่ในการนะครับแสวงหาผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยให้มากที่สุดฮะต่อรองให้มากที่สุดเพราะพันตำรวจโทดร.ทักษิณเป็นนักธุรกิจระดับโลก เพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญในการเจรจาความเชี่ยวชาญในความเขี้ยวนะครับ มีมากกว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหลายล้านเท่า มีมากกว่าสุเทพเทือกสุบรรณหลายพันเท่าหลายล้านเท่าฮะโดยเฉพาะกับชวนนี่คนละขี้ตีนฮะต้องบอกอย่างนั้นฮะคนละ คนคือไม่ติดฝุ่นกันเลยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชี่ยวชาญของพันตำรวจโทดร.ทักษิณในครั้งนี้นะครับจะทำให้ประเทศไทย นะฮะทานโทษนะครับท่านผู้ฟังครับสักครู่หนึ่งฮะ